สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอังคารที่ไม่ค่อยสดใสสำหรับท่านที่ถือทองคำอยู่นะฮะเพราะเมื่อคืนนี้ราคาทองคำปรับตัวลงมาแรงทีเดียวนะฮะแล้วก็เรียนว่าคงเป็นการปรับตัวลงมาแรงในท่ามกลางความมึนงงของนักลงทุน นักวิเคราะห์ แล้วก็ สื่อมวลชนต่างๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีการสัมภาษณ์ในช่วงกลางคืนเหมือนกัน ก็เท่าที่ฟังซุ้มเสียงจากผู้สัมภาษณ์แล้วก็ผู้ถูกสัมภาษณ์ทั้งผมเองแล้วก็หลายๆเจ้านะครับ ทั้งในเมืองไทยและในต่างประเทศเนี่ยดูค่อนข้างที่จะสับสนนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีประเด็นบวกสำหรับราคาทองคำแต่ว่าราคาทองคำกลับปรับตัวลง แล้วก็ปรับตัวลงแรงทีเดียว ตรงนี้เองเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเป็น เรื่องของทางเทคนิคบ้างก็ว่าอย่างนั้นนะครับ บ้างก็เป็นบอกว่า หน่วยงานภาครัฐของสหรัฐต้องปิดทำการราคาทองก็เลยปรับตัวลง มันก็แปลกๆนะฮะ บ้างก็ว่าเป็นเพราะว่านักลงทุนเนี่ยคาดการณ์กันว่าการเจรจาระหว่างฝ่ายค้านกับรัฐบาลของสหรัฐนะครับ คงจะหาข้อสรุปหาข้อยุติได้ในเร็วๆนี้ ราคาทองก็เลยปรับตัวลง ก็ ก็งงอีกเหมือนกันสำหรับผมนะครับ เพราะนั้นคิดว่ามันเป็นข่าวที่ค่อนข้างสับสนแหละ แต่ว่ามีนักลงทุนบางท่านนะครับ ก็มีโอกาสได้คุยกันเมื่อวานนี้ต้องบอกว่า เขย่าเอาของแหละเขย่าให้คนที่ตกใจเกาะไม่แน่นหลุดไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอากลับขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า คงเป็นอาการที่ว่า หลายคนเนี่ยมองกันว่าถ้าปิดเมื่อไหร่นะหน่วยงานภาครัฐของสหรัฐเนี่ยถ้าปิดปุ๊บทองต้องขึ้น ผมคิดว่าส่วนใหญ่เขามองกันอย่างนั้น ก็เลยซื้อทองขึ้นมาตั้งแต่วันศุกร์วันจันทร์ก็ทยอยซื้อกันออกมา ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพอสักช่วง สิบโมง สิบเอ็ดโมงตามเวลาในบ้านเราเนี่ยพอมีการ รายงานข่าวว่าท้ายที่สุดแล้วดิโมแครตริพับลิกันคุยกันไม่รู้เรื่อง เอาแล้วทองมันต้องขึ้นแน่ๆเลย ปรากฏว่านิ่งฮะ นิ่ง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 พอนิ่งปุ๊บก็นิ่งไปถึงเย็นๆ พอตลาดช่วงสัก ยุโรปเปิดไปสักพักหนึ่งแล้วสหรัฐเริ่มเปิด ทองลงมาเลยฮะ แล้วก็ลงมาแรงทีเดียว ก็เข้าใจว่าคงเป็นจากการที่ว่าหลายคนเนี่ยคาดว่าทองน่าจะขึ้นแรง แต่พอเอ่อ ไม่ได้ขึ้นอย่างที่คาดคิดไว้เนี่ยผิดหวังว่าอย่างนั้นละกัน พอผิดหวังปุ๊บคนนี้ก็เลยมีแรงขายกลับออกมานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นแรงขายทางเทคนิคด้วย เพราะว่าที่แนวรับประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย เหรียญเนี่ยมันก็เป็นแนวรับจิตวิทยาในทางเทคนิคนะครับ พอยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ก็เลยมีแรงขายกลับออกมาเยอะ ปิดตลาดเมื่อวานนี้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญหายไปนู่นแล้วฮะ สี่สิบ เหรียญ ราคาโลหะเงินก็ ลงมาแรงเหมือนกันนะฮะ ห้าสิบสาม เซนต์ปิดตลาด ยี่สิบเอ็ด เหรียญถ้วนๆนะครับ เอ่อ นอกจากนักลงทุนตลาดทุกคนจะงงๆกันแล้วเนี่ย หัวหน้าของผมงงกว่าวันนี้หยุดซะเลย เอ่อ จริงๆต้องเรียนว่าทุกครั้งที่ทองลงแรงเนี่ย ผมมักจะต้องมาพูดคุยกับท่านนักลงทุนนะครับ หัวหน้าผม รู้งานอ่านเกมขาด smart lady เหลือเกินไปเรียบร้อยแล้วฮะคงงงมากเลยทำไมทองถึงปรับตัวลงก็สาเหตุก็คิดว่าคงเป็นอย่างที่ผมเรียนนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าเพราะว่าถ้าดูจาก ประเด็นข่าวต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้จะมีอะไรนะครับรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็หลักๆก็จะไปอยู่ในวันพุธแล้วก็วันศุกร์เอ๊ะหรือว่าเขาจะกังวลกันว่าถ้าหน่วยงานภาครัฐ ของสหรัฐต้องปิดเนี่ยไอตัวการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยจะรายงานกันไหมเพราะว่าดูข่าวจากรอยเตอร์เนี่ยเขาบอกกันว่าถ้าหากว่าหน่วยงานภาครัฐต้องปิดเนี่ยไอการรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยก็จะไม่มี คงกังวลกันตรงนั้นหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ทราบนะเพราะมันเป็นเอาว่างงๆมากกว่าเมื่อคืนนี้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมผมยังมองว่าประเด็นข่าวเนี่ยยังเป็นประเด็นบวกสำหรับราคาทองคำอยู่นะครับหุ้นขึ้น ก็ไม่มากแต่บ้านเราเมื่อวานนี้ขึ้นแรงทีเดียวนะหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไม่ขึ้นได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ผมผมมองว่าราคาทองปรับตัวลงมาแรงแล้ว เทคนิคเนี่ยก็ก็คงต้องเรียนว่าดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีโอกาสปรับตัวลงไปต่อนะครับแนวรับที่ดูจะมี นัยยะสำคัญในทางเทคนิคเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญอันนี้เอาเทคนิคก่อนแล้วกันนึกอะไรไม่ออกก็บอกเทคนิคไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ยก็เป็นแนวรับที่ดูจะมีนัยยะสำคัญนะครับถ้าลงไปเนี่ยก็น่าจะมีการ rebound กลับตรงนั้นส่วนถ้าหากว่าจะมองในเรื่องของปัจจัยทางพื้นฐานผมก็ยังมองว่า ทองน่าจะยังขึ้นได้นะฮะเมื่อวานนี้ลงมาเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของความ มึนงงซะมากกว่าแล้วก็ยังหาประเด็นที่ทำให้ทองลงจริงๆเนี่ยยังหาไม่ได้เลย ถ้าหากว่า หน่วยงานภาครัฐของสหรัฐต้องปิดทำการเพราะไม่มีงบประมาณรายจ่ายทางการคลังนะครับท้ายที่สุดเนี่ย ถ้าไม่มีแบบไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนไปอีกเรื่อยๆเลยเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบวันถ้าเป็นลักษณะนั้นนะครับมันก็จะเกิดคำถามว่าแล้วการประชุมของเฟดเนี่ยช่วงเดือนนี้เนี่ยเขาจะกล้าลดไหมล่ะ คิว อี ในเมื่อรายจ่ายทางการคลังก็ไม่มีงบประมาณรายจ่ายก็ไม่มีเอ่อเรื่องของเพดานหนี้ ก็จะกลับมาอยู่ในความสนใจของตลาดก็ประมาณวันที่เท่าไหร่ฮะสิบหกหรือสิบเจ็ด สิบเจ็ดเดือนเดือนเนี้ยฮะก็จะกลับมาอีกเพราะฉะนั้นตลาดก็คงคิดว่า งบประมาณรายจ่ายก็ยังไม่มีเพดานหนี้ก็เต็มแล้ว คิว อี ยังจะถอนอีกเหรอก็แย่นะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยก็ ราคาทองก็น่าจะกลับขึ้นมาได้ถ้าเอาเป็นลักษณะนั้นนะครับอันนี้คือมองในภาพรวมผมถึงเรียนว่าจริงๆแล้วยังเป็นข่าวยังเป็นปัจจัยบวกสำหรับทองคำซะมากกว่า ส่วนใน ระยะสั้นช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงเรียนว่าต้องติดตามรายงานตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐนะครับวันนี้จะมีการรายงานตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนเดือนกันยายนของสหรัฐนะครับอันนี้เนี่ยตลาดประเมินเอาไว้ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน รายราคาทองปรับตัวลงมาเยอะถ้าหากว่าตัวเลขนี้เนี่ยออกมาไม่ได้ดีเซอร์ไพรส์ตลาดเนี่ยผมคิดว่าราคาน่าจะกลับขึ้นไปได้นะครับส่วนตัวการจ้างงานนอกภาคเกษตรก็เดี๋ยวต้องดูเช็คข่าวอีกทีนะฮะว่าหน่วยงานภาครัฐเขาจะปิดเขาจะมีการรายงานไหมแต่เชื่อว่ารัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านของสหรัฐเนี่ยเขาก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องละว่าจะเอายังไงเขาคงไม่ยอมให้ หน่วยงานเนี่ยปิดไปหลายวันนะครับ แล้วก็เรื่องของการเจรจาเนี่ยมันก็อาจจะไปสืบเนื่องส่งผลไปจนถึง การคุยเรื่องเพดานหนี้ถ้าฝั่งนี้ยอมเรื่องนี้อีกฝั่งหนึ่งน่าจะยอมเรื่องนั้นขายไม่ใช่ขายถอยคนละก้าวน่าจะเป็นข่าวลักษณะนั้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามประเด็นด้วยละกันแต่ว่าผมคิดว่าทองลงมาเยอะแล้วยิ่งถ้าหากว่าลงไปถึงแนวรับทางเทคนิคเนี่ยลงไปถึง support ของเขาในประมาณสักหนึ่งสองเจ็ดศูนย์เนี่ยก็ น่าจะเป็นจุดในการกลับเข้าไปซื้อนะครับแม้ว่าเทคนิคเนี่ยก็คงต้องเรียนว่าดูจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ตามนะครับเพราะงั้นท่านที่เก็งกำไรในตัวทองคำวันนี้ผมไปแบบงงๆจริงๆนะเนี่ยเพราะว่าดูทองคำเมื่อคืนนี้ยังแปลกใจอยู่เลยเอ่อท่านที่เก็งกำไรในตัวฟิวเจอร์นะครับลงมาถึงแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญเอาไม่อยู่ก็ลงมาถึงจุด cut loss ปิดสถานะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญก็ทรงตัวอยู่ที่บริเวณนี้นะครับเพราะงั้นถ้ายังไม่หลุดตรงนี้เนี่ยก็ยัง กัดฟันหน่อยถือฝั่งซื้อต่อไปอีกสักนิดนึงนะครับคิดว่าน่าจะมีการ rebound กลับขึ้นไปแต่ถ้าหากว่าลงไปแล้วแล้วไม่สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือหนึ่งสองแปดห้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ได้เนี่ยก็โอเคก็เป็นการยืนยันสัญญาณขายไป แล้วก็อาจจะเลือกเปิดสถานะขายเก็งกำไรนะครับแล้วก็ไปรอรับที่หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ที่ถ้าลงไปตรงนั้นเนี่ยก็คงมีแรงซื้อกลับขึ้นมาแต่ถ้ายังไม่หลุดตรงนี้เนี่ยก็กัดฟันสักนิดนะฮะแล้วก็ถือฝั่งซื้อต่อไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ส่วนโลหะเงินนะครับหลุด cut loss ที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญห้าสิบเซนต์นะครับแล้วก็ลงมาค่อนข้างแรงทีเดียววันนี้อาจจะ rebound กลับขึ้นไปก็ ยี่สิบเอ็ดเหรียญห้าสิบที่เคยเป็นแนวรับก็กลับกลายเป็นแนวต้านเนี่ยถ้าขึ้นไปถึงแนวต้านแล้วถ้าไม่ผ่านก็อาจจะไหลลงมาอีกนะครับ งงจริงกับทองคำกับโลหะเงินเมื่อวานนี้แต่คิดว่าข่าวยังน่าจะเป็นข่าวเดิมอยู่ส่วนตลาดหุ้นบ้านเราก็นี่นี่อันนี้ก็สร้างความงุนงงตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหมือนกันนะฮะพอรายงานว่าสหรัฐโดนปิดโอ้โหหุ้นไทยวิ่งเลยมันก็แปลกประหลาดดีเหมือนกันตรงนี้เนี่ยผมผมมองว่ามันก็มีมีสาเหตุเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้หุ้นไทยเนี่ยขึ้นมาแรงขึ้นมาเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขากลุ่มประเทศในกลุ่มไทยแลนด์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์กลุ่มทิพย์เนี่ย ประเทศเราขึ้นมาหล่อที่สุดเลยเพื่อนบ้านอิจฉาเราอันนี้ผมผมมองว่ามันก็มีประเด็นเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตลาดเนี่ยอาจจะมองว่า ถ้าหากว่าภาครัฐสหรัฐต้องปิดหน่วยงานภาครัฐต้องปิดนโยบายการคลังไม่มี คิว อี ต้องอยู่ต่อถ้ามองลักษณะนั้นเนี่ยเงินที่เคยไหลออกไปก็ต้องไหลเข้าจำได้ไหมฮะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยผมเรียนไว้ว่าแอบไปดูงานวิจัยของแบงก์ชาติท่านเขียนเอาไว้ว่าประเทศไหนก็ตามแต่ถ้าหากว่าดุลบัญชีเดินสะพัดดุลการค้าระหว่างประเทศไม่ดีและมีการถอน คิว อี เงินจะไหลออกเยอะแต่ถ้าหากว่าดุลบัญชีเดินสะพัดดุลการบัญชีระหว่างประเทศเนี่ยดีขึ้นหรือว่าดูดีอยู่การถอน คิว อี จะไม่กระทบเท่าไหร่ปรากฏว่าเมื่อวานจันทร์มีการรายงานตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัดของบ้านเราเนี่ยปรากฏว่าเกินดุลครั้งแรกในรอบ ห้าเดือนไหมฮะห้าเดือนหรือหกเดือนเนี่ยเป็นการเกินดุลครั้งแรกเลยไปเทียบกับอินโดไปเทียบกับฟิลิปปินส์ไทยหล่อที่สุดฮะเมื่อวานนี้หุ้นบ้านเราก็เลยขึ้นมาได้แรงพอสมควรเลยอันนี้ก็ก็มองในเรื่องนี้เป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ตลาดขึ้นมาได้เพียงแต่ว่า ผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่า ปัจจัยในประเทศตอนนี้เนี่ยก็คงรอเรื่องของสองล้านล้านเรื่องของงบประมาณรายจ่ายสหรัฐไม่มีของเราก็ยังอยู่ในศาลเหมือนกันนะฮะปีห้าเจ็ดก็ยังอยู่ในขั้นตอนอยู่เอ่อเรื่องของสองล้านล้านเนี่ยก็คงต้องรอว่าจะส่งเรื่องไปที่ศาลศาลจะพิจารณายังไงก็ก็ต้องรอติดตามกันนะครับแล้วก็เรื่องของประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้มันก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างอ่อนไหวผมก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องการเมืองเท่าไหร่ก็ถึงเรียนไปว่าไม่รู้ละหมอดูทำนายไว้ว่าดวง ประเทศช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นช่วงดวงที่ค่อนข้างตกต่ำก็อาจจะมีอะไรสักอย่างไม่รู้น้ำท่วมหรือเปล่านะครับก็ก็เรียนว่าระวังไว้ด้วยแล้วกันสำหรับท่านที่เทรดตลาดหุ้นผมคิดว่าคงไม่ใช่เวลาที่จะไปไล่ตามนะครับถ้าดีดตัวกลับขึ้นไปเนี่ยก็อยู่เฉยๆก่อนก็ได้อันนี้สำหรับท่านที่จะซื้อและถือนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นการ trading อันนี้ไม่ว่ากันก็หาจังหวะลงมาซื้อขึ้นไปดีดตัวกลับขึ้นไปก็ขายแต่ถ้าคิดว่าอยากจะมีของติดไม้ติดมือไว้บ้างก็เลือกหุ้นที่มีประเด็นนะครับที่เคยเรียนแล้วอย่างตัว True เนี่ยสัปดาห์หน้านะฮะถ้าผมจำไม่ผิดจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นออกกองทุนพวกที่หุ้นที่มีพื้นฐานเนี่ยปรับตัวลงไปแรงๆก็จะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วก็มี single stock ให้เล่นด้วยก็อาจจะเลือก spread ไปเพราะตลาดจะผันผวนเนี่ย พอตลาดปรับตัวลงไปหุ้น True เนี่ย beta เขาก็สูงอยู่แล้วด้วยพอปรับตัวลงไปท่านก็ปิดฝั่งขายเสียแล้วก็ถือฝั่งซื้อเพราะคิดว่าท้ายที่สุดก็จะ rebound กลับขึ้นมาได้นะฮะก็เลือกหุ้นที่มีประเด็นละกันส่วนท่านที่จะเก็งกำไรในตัวดัชนีนะครับเอ่อเมื่อวานนี้เนี่ยก็ดีดตัวกลับขึ้นมาได้แรงทีเดียวนะฮะสำหรับตัวซีรีส์ Z นะครับแล้วก็ ปิด เหนือเอ่อขึ้นมาปิดที่ แนวต้านนะครับประมาณสักเก้าร้อยหกสิบถึงเก้าร้อยหกสิบห้าจุดเนี่ยก็เป็นจุด cut loss สำหรับการถือครองฝั่งขายนะครับถ้าหากว่าผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยภาพเทคนิคก็จะเริ่มดูดีขึ้นแต่เอาจะให้ดูดีจริงๆเนี่ยต้องผ่านเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวกลับขึ้นไปได้บ้างแต่เดี๋ยวความงุนงงจะกลับมาฮะก็สักเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเนี่ยถ้ามีฝั่งซื้ออยู่ท่านอาจจะปิดตรงนั้นนะครับแล้วก็อาจจะเลือกเก็งกำไรฝั่งขายในระหว่างวันก็ได้แนวรับสำหรับการกลับเข้าซื้อนะครับอยู่ที่ประมาณสักเก้าร้อย หกสิบจุดแต่คิดว่าวันนี้คงคงเป็นการแกว่งตัวในกรอบแคบและอาจจะมีการแกว่งตัวผันผวนคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คงเรียกเรียนว่าสเปรดไปดีกว่านะครับขึ้นไปปุ๊บก็ปิดฝั่งซื้อแล้วก็ถือฝั่งขายหรือไม่ลงมาปุ๊บก็ปิดฝั่งขายแล้วก็ถือฝั่งซื้อส่วนเก็งกำไรทางเดียวเนี่ย ไม่อยากให้ถือสถานะ หลายวันเก็งกำไรระยะสั้นดีกว่ารอจังหวะลงมาระหว่างวันก็ค่อยเข้าไปซื้อขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านก็เลือกฝั่งขายอย่างนั้นดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอ หญิงไทย Smart Lady เขาหยุดโครงการไปหรือยังฮะจะส่งพี่เก๋ไปประกวด Smart Lady สักหน่อยทำผมงุนงงเหมือนกันสำหรับผมวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ